ป้าดทีโท เสียงปรบมือคือดังคอยเนี่ย
หน่อยว่าดังสิไปใส่ถามพี่น้องคุณบัตรราคาเท่าไหร่ทั้งเครื่องอะนะ
ใส่
พูดพูด
ใส่
พูด
ใส่ อยู่ใส่ล่ะบ่เห็นไหม
เทั้งกุด เทั้งเทั้งสารหลังใหญ่พุ่น
อันนี้แห้ง วี ไอ พี ตัวนี้เนี่ย
โอ้ยพี่
ดีนะแดนเซอร์เฮาบ่ขึ้นไปเต้นเทิงๆ
ว้ายเราเมืองเสมื่อนี้ส่งห้าวห่าว จะเป็นยังไงบ่มื่อนี้ ห่าวผิดปกติ
หาว ฮะยังก็ ขันมือไหนบ่มวนมันก็หาวแล้วเนาะขันมือไหนเป็นสีซึมๆนั่นเมื่อยโลด
เออมื่อนี้เพิ่นไปงานน้องก็มานะครับไปงาน
แม่อย่าเฝ้าควักจะมันควักควักดูหลาย
ไปงานเท่าแก่น้อยนะครับมื่อนี้คอนเสิร์ตอุ๋งอิ๋งอยู่หัน
ในแม่แป๊บนึงแป๊บนึงให้ลาเศร้าเมื่อยซะก่อนให้ลาเด็ดไว้ให้พ่อพ่อแม่
นะ
เอฟ ซี หน้าหน้าเวทีฟังซะก่อนแม่
มัก เห็นบางที่มักฝอยได้เด้นี่
อันฝอยยังฝอยยังบ่มันมียังฝอยให้เพิ่นฟัง
เอาเพื่อนเอิ้นเว้าเพื่อนเอิ้นเว้าทางไทยพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับพี่น้องทางบ้าน มันยังเนาะ
บ้านยังอ่ะ
บ้านกุดินกีแม่นแล้วนอนหลับ
ขอบคุณค่ะที่เตือนสตินะคะ
ไม่ใช่เตือนสตินอนหลับตั้งแต่ออกจากอุดรมา
บ่ปกติล่ะก็บ่จำซื้อบ้านอยู่แล้วไปเรียนไสล่ะก็บ่ฮู้เพิ่นพาล่ะออกจากอันนั้นรถล่ะก็ขึ้นเวทีซ้ำนี่ขึ้นเวทีแล้วก็
เออมิท่านี่
ร้องเพลงแล้วก็ลงไปนอน
มือนี้ โอ้ยมือนี้อยู่น้ำพี่น้องบ่มือนี้
อยู่ค่ะอยู่จนสอดแจง
อยู่จนสอดแจ้งพี่น้องแกฝ่าวันนี้ไปใส่เด้อแล้วก็ฝากด้วยนะครับมือนี้วันที่ยี่สิบ ยี่สิบห้ายี่สิบหกเลยมันบ่
แม่นค่ะ
วันที่ยี่สิบแปดเวลา เก้าโมงเช้านะครับฝากเด้อฝากเชียร์ฝากแชร์ฝากปั่นวิวซอยแน่กับงานก่อนล่ำที่พี่ซื้อว่า
เก้านาที สาวสน่อยค่อยหักค่ะ
ซิงเกิลใหม่ล่าสุด
โอ้ยแต่งมาเพื่อหนูคักๆได้นี่พ่อ
ฮะ
แต่งมาเพื่อหนูคักๆได้นี่
แมนปะ
แม่นละเนาะเห็นบ่ซื้อมันซื้อเพลงน่ะสาวสำน้อยค่อยหัก
ไป ไป มันหลอกว่าจะไหนปะเนี่ย
อันนี้ก็สาวสำน้อยคือกัน
แมนปะ
แม่น
มีความมักเลยที
บ่มีค่ะ <laughs> โอ้ยอย่าเพิ่งมาถามเรื่องนี้
อ่ะ ลองจะไรเบิ่งเอาเอาจากทอนนะจากทอน
ลาลองเลยเด้จ้า
จ้า
พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี อยากฟังบ่จ้า อยากฟังส่งเสียงหน่อยเร็ว
ค่อยสิได้ฟังบ่มื้อนี้เอา
เอา ดังกว่านี้แล้วเนาะแม่
น่ะ
เอา จังสิ โอเคค่ะเดี๋ยวลองให้ฟัง
ใช่
หนูลองเลยเด้ค่ะ
เออเอาลองเลย
ลองได้จ้า
โอ้ย ไปปอนอีกป่ะฮะ
เอากลับมาก่อนบ่หยอกซื่อๆ
น่าได้ฟังให้เว้ย
อ่าๆลอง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  เอียงก่อนแม่ เอียงพ่อสางก้นเอียง อ๋อใจตังสะก่อนบอกโอ้ยจะฟังแม่หนูลองให้เพิ่นฟังก่อน
เออเดี๋ยวมันสิลืม
ยังอ่อนความหักละลายไปสาวขึ้นใหม่ใจบ่ทันมีหอยบ่มีคนอุ้มคนออยจะกอดไอ้สร้อยเสมออ้อย กางกอจะกอดไอ้ไส้เสมออ้อยกางกอย่านพ่อย่านแม่เพิ่นด่าหัวใจกีฬายังบอกยังแวงสองแก้มก็ยังติงเป็นแสงหัวใจยังแดงสีฟ้าฟ้าชมพูหัวใจยังแดงสีฟ้าฟ้าชมพู เฮ้
มันมันมีท่อนประหารอยู่ท่อนหนึ่งอยู่
คนหยัง
ท่อนใดก็คือเป็นท่อนประหารท่อนหาชั่วโมง
อันนี้บ่
แม่น
นี่ไงเฮ็ดใส่เพิ่นเพิ่นสิบ่ใจละลายบ่ล่ะ I love you ไผบูสิเว้าใส่ ถ้าเด้ออายแม่นผู้ใดละคู่คองไผสิจับสิจองสิมองสิมักอีนางน้อย ใจสำออย ก็ยังว่าด้อยเนื้อคู่ ขอบคุณค่ะ
เก้าโมงเช้าวันที่ยี่สิบแปดฝากไปด้วยนะครับกับงานเพลงสาวสน่อยค่อยหักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหลังจากห่างหายมาหลายเดือนพอสมควร
แม่นค่ะ กินเขากับหยังคือผู้งามแท้ปลาแดกแม่ จำปลาแดก
สมมติดังแม่เลยแม่
แต่ว่าเขาว่าอีน้อยมันคือปากปลาแดกแท้ว่าซั่น
<laughs> บอกว่ากินปลาแดกมา ปะเขาไปเที่ยวต่อดีกว่า
ไปใส่ละพ่อ
แล่งตายแล่งตาย
มีแต่คนอีสานเนี่ยได้อยู่นี่
เออนั่นคนอีสานนั่นแหละไปทำมาหากินแถวใต้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแล่งตาย
มันนี่คือสิบ่มีเป็ดมานั่งดอกน้องมึงส่งเลย
ปล่อยลงหนองบ้านเป็ดมือขึ้นนี่แล้ว
โอ้โห โอ้ โอ้ ฮักโอ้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  โอ้ บุษบา ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งก้านใบทานแรงลม ปลีดอกสีแดงน่าชวนชม ลอมาแลงมาดอ ทั่วทาง ป่า
แสดงว่ามันลงหนองน้ำบ้านเป็ดไปแล้ว
ที่หลังไข่ขึ้นมาเลยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะจับได้ใบได้จ้ะแต่ว่าอย่าดึงเงินคน ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แตกกิ่งก้านใบทางแรงลม ผลีดอกสีแดงน่าชวนชมลมแมลงมาดมทั่วทั้งป่า บุษบาจ้า บุษบาตาคมวายผมยาวเริ่มโตเต็มสาวเบ้าไม้ปองใครใครก็อยากจะลิ้มลองบุษบาสวดสมสวยเกินใคร ขอบคุณค่ะ ให้เขาเด็ดให้เขาดมกินแล้วก็ส้มหรือไทยเขาได้ฟัดเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเหลือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวบ้างไหมพอเขาชื่นพอเขาชมก็อย่าไปหลงงมงายที่เขาแรงว่ารักแค่คารมคมคายเขานั้นหวังอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอรู้ไหม เป็นดังดอกไม้ ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แตกกิ่งก้านใบตามแรงลม ผลีดอกสีแดงน่าชวนชมลมแมลงมาดมทั่วทั้งป่า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะคะ สวัสดีดาดีค่ะ ขอบคุณค่ะมีความสุขหลายในการเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงในค่ำคืนนี้นะคะเด้อ เฮ้เฮ้ ขอบคุณค่ะ ให้เขาเด็ดให้เขาดมเสร็จแล้วก็ส้มหรือไทยเขาได้ฟัดเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเหลือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวบ้างไหมพอเขาชื่นพอเขาชมก็อย่าไปหลงงมงายที่เขาแรงว่ารักแค่คารมคมคายเขานั้นหวังอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอรู้ไหม เป็นดังดอกไม้ ให้เขาเด็ดให้เขาดมเสร็จแล้วก็ส้มหรือไทยเขาได้ฟัด เขาก็ทิ้งเธอไปหรือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวบ้างไหมพอเขาชื่นพอเขาชมก็อย่าไปหลงงมงายที่เขาแรงว่ารักแค่คารมคมคายเขานั้นหวั อย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอรู้ไหม เป็นดังดอกไม้ ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งก้านใบทานแรงลมมีดอกสีแดงน่าชวนชม ลมแมลงมาดมทั่วทั้งป่าส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งก้านใบทานแรงลมมีดอกสีแดงน่าชวนชม ลมแมลงมาดมทั่วทั้งป่า ทั่วทั้งป่า ทั่วทั้ง ป่า ขอบคุณค่ะส่งขอโชว์ต่อไปกันแล้วกันค่ะเดี๋ยวพอๆกันหลายในช่วงรับเรื่องต่อก่อนนะคะเด้ออย่าฟังเมื่อเด้อแม่เด้อ
ละสองมือโนปันธานอม ยังกะมอมเด้อจอมขวัญ เอ่ย สาวเสียงมาลำพัน ความประสานแฟนๆไว้ ลาฝากน้ำไปให้หูแจ้ง วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง หมอลำดีน้ำกะเดือง ลาพอสงการน้ำวงสา ผู้นำพาแต่ต้นเลืองไว้นำเตืองว่าซอยสู้ ละทุกทินไทยได้ฮับหู ซ่องเสียงสาวลำเพอ หมู่แฟนฟังนอสรรเสริญให้หงเฮืองเจริญบาน เป็นตำนานเอ่ยอีสานเด้อ สาวน้อยเพชรบ้านแพงสืบสานวัฒนธรรมหมอลำเพิ่นโบราณ สืบสานโดยสร้างสาวบ้านเพชรบ้านแพงกับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องกุดินจีพี่น้อง นาคาไทยพี่น้องหน้าดานพี่น้องหน้าดีพี่น้องสวัสดีผู้หาสุขสุขคนครับ ฟังฟังฟังเสียงดังทั่วโลกาลอยไหลล่องลงมานี่คือพญาลำเพลินเสียงจากที่ราบสูงใจสวีวีเวิร์นลูกอีสานมาเฮามาฟังมาเบิ่งสาเกินของแฟนอาหารนี่เปิดเพลินมาสิ่งมาเซินออกทานลีลา โอ้ยได้ดังฟังเดือนองท้องคำลำคาผู้มีวาสนาอวดสังฟังลำลองให้สาวสาดเกินไปเมื่อนี้ได้ออกมาลำเพลินสวิสเวิร์นดวงใจบ่มีไม่มาพ่อดับตังจะบุกิ้งบางบางคลีลาวาทาโถกะสีเยอะๆละโทไทยใส่แอวบาดนี้แล้วก็แอะแอนน้อยนายก็จะไปแง่นี่แอนกายหวยลงตังปอนอ่อนสลัมมางามแต่ทนอหาถมสะลือยอยองละเกิดกองตัวแดนตอนที่แต่ละแขนยาวใส่ลำเชิญอีแม่งามขาวแม่ละบามลำฟอนเอาละทอนลีลาขยับทุกตัวตำลำลีลาลำเพลินงดงามบ่อนซอยล้นบื้นกระบุกเอินลอกหล่อใส่ตายกขาใส่เอวสะบัดช่วงท่าสารพัดเชิญทัศนา ยกไหลยักคิ้วเลี้ยวตาคนหล่อนำบ้าองค์พญาลำเพลินเอ้าเปิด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 เชิญก่อนทุกเทินก็ให้เจริญอุราเอ้าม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 าจะชวนกันมามาร่วมฟ้อนรำวง สืบสานศิลป์ดำรงจากถิ่นสารคามแดนดงและอีแม่สมยงมาลำวงลำเพลินอีแม่สมยง มาลำวงลำเพลินเอ้า ทุกคนไทยเฮาท้องที่ตลอดงานวันนี้เชิญท่านมวลหินงามบ่สิ้นทุกอย่างการแสดงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮามาหับตอนแก้วบอดอนผู้สาวงามบ้านไกลแก้วไปลายผู้สาวไทยบ้านเพิ่นมาฟังลำเพลินสาวหน่อยมันมวนไอ้ขอเชิญชวนละด้านหน้าเวทีสีแสงตาผู้ใดได้มาเห็นแล้วสวยเด่นสาวลำโพงเชิญเจ้ามาเต้นเสียงสองสองงานฟาละดันดันดงลีลาถึงเวลาสมควรก่อนลงทางเตยเอาเตยเตย ลวงเลย